สวัสดีครับผมจือรัตน์ครับนามสกุลจอมใจป้อครับอายุผม66 ปีครับอาชีพเลี้ยงวัวนมครับ
ย้อนกลับไปดีกว่าเห็นบอกว่าคุณลุงเคยมีปัญหาสุขภาพ
ผมอยากไปลากข้าวโพดเชียงรายพอดีผมเปิดประตูรถแล้วก็อันอย่าก้นยองเบาะรถมันลุยลงเลย <laughs> มันยวนเลยแล้วครับมันตกเลยแล้วก็ตั้งหันมาก็นอนติดเตียงได้3 เดือนครับ
ลงจากรถแล้วก็ตกรถเลย
ครับเปิดประตูรถจะเอาเบาะขึ้นนั่งจะไปเอาข้าวโพดยังไง
ค่ะเป็นคนที่สุขภาพดีมาตลอด
ครับครับดีตลอดครับ
คุณลุงเคยไปหาหมอตรวจสุขภาพบ้างไหมคะ
เคยครับ
อ่ะจากเหตุการณ์วันนั้นเข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ
หมอบอกว่าเราเป็นอะไรคะ
เส้นเลือดตีบในสมองครับ หมอบอกว่าถ้ามาโรงพยาบาลจ้า3 นาทีบ่ได้แล้วเนยอ่ะ
อ๋อแสดงว่า3 นาทีถ้ามาไม่ทันเนี่ยคือเราต้องเฉียดตายเลย
จำได้ตอนที่ล้มนะแล้วเขาอุ้มไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
พอดีไปฉีดยามาก็ได้2 เข็มมันก็มีขยับขยื่นได้มาหน่อยแล้วเขาก็ถึงลุกบ่ได้ก็นอนติดเตียงอ่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นคุณลุงคิดอะไรอยู่
เครียดครับคิดสั้นเลย
แขนซ้ายก็หายไปเลยไม่มีแรงเลย
ครับ แห้งเลย
แล้วขาล่ะคะ
ขาก็ข้างซ้ายเนี่ยผมมีแห้งนะครับซีกเนี่ย
อืม
มันมีเลย
ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณลุงกลับมาปกติ แขนขามีเรี่ยวแรงวันนี้คุณลุงเล่าให้หนูฟังหน่อย
พอเรียนดูทีวีเนาะรายการบนโฆษณาโพชง ก็เลยซื้อมาลองกินพอ มากินมันรู้สึกมีแหงนักเลย มีแหง มันมีแหงขึ้นขยับอย่างขึ้นได้มีแหงเลย ก็เลยกินมาตลอดครับ
คุณลุงกินโพชงไปสักแค่ไหนคะถึงรู้ว่าอาการดีขึ้น
ครึ่งขวดครับ
อ๋อ
ประมาณครึ่งขวดใหญ่นะครับ
ความรู้สึกวันนี้เราเหมือนเกิดใหม่เหมือนเป็นคนใหม่
ครับรู้สึก
เล่าให้หนูฟังหน่อยแล้วบอกคนทางบ้านให้หนูฟังหน่อยว่าความรู้สึกในจิตในใจมันเป็นยังไงบ้าง
กินโพชงแล้วมันใจดีมีแหงเขาดีใจครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผม